จริงๆในวัยเด็กตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ ตั้งใจเรียนหนักนะครับผมแถมยังติดเกมมากๆจนคุณแม่เป็นห่วงเลยด้วยซ้ำครับผม
เป็นจุดเปลี่ยนวัยเด็กนะคะที่พอได้รู้จักกับการเต้น
คือพอคุณแม่เป็นห่วงผมมากๆเนี่ยคุณแม่ก็อยากที่จะ ลองหาแนวทางให้ผมแม่เลยพาผมไปดู
แม้จะเกือบท้อเพราะอายุน้อยแล้วก็ไม่มีครูคนไหนรับสอน
คอนเสิร์ต ของศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งนะครับผม
แต่พอได้คนสนับสนุนค่ะ และมีคุณแม่คอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกครับที่
ทำให้แบมแบม
ผมรู้สึกว่าการเป็นศิลปินเนี่ยผมมัน
กันต์พิมุกเจอทางที่ใช่ แล้วก็ได้เป็นศิลปินไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงเกาหลีใต้นะคะ
ดูเท่มากๆในสายตาผมในตอนนั้นครับผมก็เลยเลิกเล่นเกมในตอนนั้นแล้วก็
เป็นประสบการณ์ที่นักร้องหนุ่มส่งตรงมาสร้างแรงบันดาลใจ
เริ่มสนใจในการเต้นครับผมก็เลย
ในฐานะที่ได้รับแต่งตั้งเป็น
ขอคุณแม่เนี่ย เรียนเต้น
Friends of Unicef
ในตอนนั้นครับซึ่ง
เพื่อส่งเสียงรณรงค์ขับเคลื่อนเรื่องเด็กค่ะ
จริงๆคุณแม่ก็ไม่ได้หวังให้ผมเนี่ยมาทางนี้มากหรืออะไรนะครับผมแถม
ให้สิทธิ ให้กับเด็กๆทุกคนในการตัดสินใจว่าเขาอยากทำอะไรครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ เช่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของเด็กๆทุกคนนะครับผม การเป็นอยู่สภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าการใช้ความรุนแรงกับเด็ก คือเขาควรที่จะได้รับ สิทธิในการตัดสินใจหรือว่าการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ประจำวันในแบบที่เขาอยากจะเป็นนะครับ
เคยกลัวการออกไปพูดหน้าชั้นเรียนจนตัวชา ลิ้นชา หายใจไม่ออก หนักจนถึงขั้นคุณครูต้องหามส่งโรงพยาบาลมาแล้ว
Friends of Unicef ปีนี้มีตัวแทนคนดังอีกคนนะคะคือนางเอกสาวมีนพีชยาค่ะ
มินจำวินาทีนั้นได้ ความลับสำคัญอีกอย่างหนึ่งของมินคือ ป๊าและแม่
ที่เล่าว่าเธอนะอยากจะส่งเสียงให้กับเด็กเล็ก
ถ้ามีคนถามว่า
ที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐาน
และบอกว่าคุณแม่มินเป็นนางฟ้า
และอีกคนนึงนะคะคุณเป๊กผลิตโชคค่ะ
ชียงใหม่อำเภอฝางนะครับ ได้เจอน้องๆนะครับที่
เขาเคยลงพื้นที่ไปกับ UNICEF ด้วยในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
ต่อสู้กับความยากจนความยากลำบากขาดสิ่งพื้นฐานในโอกาสการเรียนรู้และการ
ก็ได้เห็นเด็กที่ไม่มีแม้แต่บ้าน ต้องอาศัยอยู่ในเล้าไก่
ใช้ชีวิต แม้แต่ความฝันนะครับ
นักร้องดังจึงตั้งใจว่าถ้าหากสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายกว่านี้นะคะตัวเองก็อยากจะลงพื้นที่
ปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะกระทบต่อเด็กๆซึ่งเป็นอนาคตของประเทศ
ไปช่วยเด็กๆที่ขาดโอกาสค่ะ
วันนี้